สวัสดีครับ ผมนายสมบัติไขหินตั้ง รองผู้จัดการด้านบริหารการไฟฟ้าจังหวัดเลย สำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนภูมิสิทธิ์พาณิชการช่างกลที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อปี 2523 ครับ พอดี มีลุงนะครับ มีคุณลุงทำงานที่การไฟฟ้าจังหวัดเลย หลังจากเรียนจบมาคุณลุงก็ ชวนมาทำงานด้วยนะครับ โดยมาทำงานครั้งแรกเป็นลูกจ้างรายวันนะครับ ได้รับค่าจ้างวันละ 53 บาท เป็นคนงาน ช่วย คุม ทะเบียนมิเตอร์นะครับ อยู่แผนกมิเตอร์ก็คุมทะเบียนมิเตอร์ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราจะคุมด้วยการ์ดดัชนีนะครับ อย่างเช่นการติดตั้งใหม่ การย้าย การเพิ่มขนาด นะครับ การโอนเปลี่ยนชื่อเงี้ยเราก็ต้องมาทำ คุมด้วยการ์ดนะครับ พอมาปี 2524 ก็ได้รับ การผ่านเกณฑ์ทหารนะครับ เกณฑ์ทหารก็ได้เข้ามาสอบสัมภาษณ์กับท่านผู้การดำรงโชลัม สอบสัมภาษณ์ก็ผ่านก็ได้เขียนใบสมัคร แล้วก็ได้รับประการบรรจุ แต่งตั้งเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2524 ในตำแหน่งพนักงานบัญชีระดับ 2 ประจำหมวด บัญชีและการเงินนะครับที่การไฟฟ้าจังหวัดเลยนะครับ ก็ทำงานอยู่ที่ การไฟฟ้าจังหวัดเลย เป็นเวลา 10 ปีนะครับ มาปี 2534 ก็ได้รับ การพิจารณาย้าย ไปดำรงตำแหน่งพนักงานบัญชีระดับ 3 รักษาการแทนหัวหน้าหมวดธุรการทั่วไป ที่หน่วยบริการผู้ใช้ไฟหลักอำเภอเชียงคานนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเชียงคานนั่นแหละครับ สมัยก่อนยังเป็นหน่วยหลักนะครับ ทำงานอยู่ที่เชียงคานเป็นเวลา 11 ปีนะครับ ก็ในปี 2546 ก็ย้ายไป ดำรงตำแหน่ง หัวหน้าแผนก บัญชีและการเงินนะครับ ที่การไฟฟ้าอำเภอวังสะพุงนะครับ ทำงานที่การไฟฟ้าอำเภอวังสะพุงเป็นเวลา 5 ปีนะครับ แล้วก็ได้ย้ายไป เป็นหัวหน้าแผนกบัญชีประมวลผล ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ทำงานอยู่ที่หนองบัวลำพูนะก็ได้รับการพิจารณาเลื่อนระดับ ไปตามระดับชั้นนะครับ จากหัวหน้าแผนกบัญชีประมวลผลก็ไปเป็นผู้ชำนาญงานระดับ 9 ทำงานอยู่ที่หนองบัวลำพูเป็นเวลา 4 ปีนะครับ ก็ได้รับคำสั่งแต่งตั้งอีกครั้งหนึ่งให้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ ด้านบริหารนะครับ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบึงกาฬ ก็ไปทำงานที่การไฟฟ้าจังหวัดบึงกาฬเป็นเวลา 1 ปีกับอีก 2 เดือนนะครับ ก็ได้รับคำสั่งแต่งตั้งอีกครั้ง โดยย้ายไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการด้านบริหารนะครับ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอชุมแพนะครับ ทำงานอยู่ที่การไฟฟ้าอำเภอชุมแพเป็นเวลา 2 ปี ก็ได้รับคำสั่งแต่งตั้งอีกครั้งหนึ่งให้ย้ายกลับมาที่ภูมิลำเนาเดิมนะครับ ในตำแหน่งรองผู้จัดการด้านบริหารการไฟฟ้าจังหวัดเลยนะครับ เมื่อปี 2558 นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ รวมอายุการทำงานแล้ว อายุการทำงาน 38 ปีกับอีก 10 เดือนนะครับ ก็ถือซะว่าเป็น 39 ปี ความประทับใจในการทำงานนะครับ ผมก็ย้าย ไปทำงานหลายที่หลายแห่งนะครับ จุดที่ทำงานที่มีความประทับใจมากที่สุดก็คือได้ไปปฏิบัติงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอวังสะพุงนะครับ ในตำแหน่งหัวหน้าแผนก บัญชีและการเงิน ซึ่งต้องย้อนกลับไปก่อนว่าที่การไฟฟ้าอำเภอวังสะพุงสมัยนั้นเนี่ย มีหัวหน้า หลายคนนะครับที่ไปปฏิบัติงานที่ วังสะพุงก่อนหน้าผมเนี่ย มีอุปสรรคนะครับ แต่ละคนก็ ถูกสอบสวนแล้วก็ถูกย้ายออกมานะครับ ว่า เหมือนกับวังสะพุงเนี่ยเป็นเมืองใหญ่ แล้วก็รับผิดชอบหลายอำเภอ รับผิดชอบ 6 อำเภอนะครับ รวมทั้งตัววังสะพุงด้วย ผู้ร่วมงานก็ มากหน้าหลายตาหลายพ่อพันแม่นะครับ การทำงานก็จะมีปัญหาอุปสรรคหน่อย แต่ถ้าที่ผมไปเนี่ยผมก็ โชคดีนะครับ ไปก็พบกับพนักงานที่ก็ให้ความร่วมมือ ช่วยงาน ดีนะครับ งานก็สำเร็จตามเป้าหมายทุกอย่าง จนผู้บริหารหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ย เห็นผลงานแล้วก็ได้ให้ผมได้รับคำสั่งย้าย ไป รับตำแหน่งสูงขึ้น หลักในการทำงานของผมที่สามารถทำงานกับลูกน้องได้ สำเร็จก็คือทำงานเป็นทีมนะครับ ผมให้ความสำคัญในงานทำงานเป็นทีมเนี่ยสำคัญเป็นระดับหนึ่งนะครับ ก็คือหลักๆของการ ทำงานเป็นทีมในความคิดของผมหรือที่ผมปฏิบัติมาเนี่ย ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือ 1 การให้กำลังใจ 2 ก็คือการพูดคุยนะครับ การพูดคุยเนี่ยเราพูด ดีให้มันดีก็คือดี ของไม่ดีเราพูดให้มันดีมันก็ดีนะครับ เหมือนอย่างนิทานชาดกของโคนันทวิสารนะครับ เป็น สำคัญนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ การมีน้ำใจ เราต้องมีน้ำใจให้ลูกน้องเราทุกคนนะครับ เท่าเทียมกันนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือ เราอย่ามองงานนั้น มีปัญหางานนั้นผิด นะครับ งานนั้นไม่ถูก เราจะมองเราให้มองข้ามไปว่า งานนั้นเราจะทำยังไงให้มันสำเร็จ ตามกฎระเบียบข้อบังคับที่มันมีอยู่ ให้ได้ผลดีนะครับ แล้วก็รวดเร็ว ปัจจัยความสำเร็จในการ ทำงานของผมนะครับ ก็คือมี ปัจจัยว่าการทำงานที่จะสำเร็จได้ก็คือมีความขยันอดทนนะครับ ซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ มันมีความซื่อสัตย์ทั้งตนเองทั้งต่อเพื่อนพนักงานต่ออาชีพนะครับ ถ้าหากเรามีความซื่อสัตย์แล้ว ประวัติเราไม่มีด่างพร้อย เวลา นายเขา ดูพฤติกรรม ความประพฤติของเรา ก็ทำให้เราเนี่ย ได้รับการพิจารณา เป็นอันดับต้นๆนะครับในการ ทำงานนะครับ ก็มีข้อ ฝากน้องๆนะครับในการทำงาน การ พิจารณา เลื่อนระดับนะครับ สมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันมาก สมัยก่อนเนี่ย จากอย่างผมนะฮะจากระดับ 2 มาเป็นระดับ 3เนี่ยใช้เวลา 10 ปี จากระดับ 3 มาระดับ 4 5-6 ปี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยน้องๆ 4 ปี ก็เลื่อนละ 2 ปีก็เลื่อนละ ทำให้ระดับไปเร็ว พอระดับไปเร็วไปถึงเพดานที่จะต้องได้ไปเป็นผู้บริหาร ทำให้ระยะอายุการทำงานเนี่ยจะอาจจะน้อย ประสบการณ์มันก็จะพลอยน้อยไปด้วย ดังนั้น ก็จะฝากน้องๆว่า อยากจะให้ศึกษางานนะครับ ศึกษางาน งานของไฟฟ้ามันไม่ได้จบอยู่ที่คนคนเดียวหรือแผนกแผนกเดียว งานมันจะเป็นลูกโซ่นะเป็นห่วงโซ่เชื่อมกันไปทุกแผนกนะครับ ดังนั้น เราจะต้องเรียนรู้ แล้วก็ พูดคุยกัน เพื่อจะให้มันเป็นทีม เป็นทีมงาน ในกลุ่มงาน ทีมงานในแผนก รวมมาถึง ในภาพรวมของจังหวัดด้วย งานไหนที่มันเชื่อมต่อกันเราก็ พูดคุยกัน เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันนะครับ เราจะได้ทีมที่ แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ ทั้งเป็นทั้งทีมเวิร์กแล้วก็มีทั้งความรู้เพิ่มเติมนะครับเราก็ได้มองภาพได้กว้างขึ้นนะครับ